สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ The Substance สวยสลับร่าง สนับสนุนโดยบริษัทยิบฟิล์มจำกัด ซึ่งเพิ่งจะเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Dine ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ แสดงนำโดยอาตู่นพพลโกมารชุน ชาคริตแย้มนาม เชฟประชันวงศ์อุทัยพันธ์ และก็ไอซ์พานุวัฒน์ครับ โดยภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับวงการเชฟเรื่องนี้ ถ่ายทำพร้อมกับการหาทุนสนับสนุนไปด้วยนะครับ ซึ่งทุกท่านเนี่ยสามารถร่วมสนับสนุนได้ ด้วยการจ้างบริษัทยิบฟิล์ม ในการผลิตสื่อชนิดต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ โฆษณา Presentation หรือกระทั่งมิวสิกวิดีโอก็ได้เหมือนกันครับ ติดต่อได้ทางโซเชียลมีเดียของยิบฟิล์มในช่อง Description เลยนะครับ เรื่องราวของอลิซาเบธ นางแบบสาวในวงการฟิตเนส ที่กำลังจะอายุครบ ห้าสิบ ปีครับ นั่นจึงทำให้เธอถูกบังคับให้เกษียณจากความสวยงามทางร่างกายที่มันถดถอยตามอายุ อลิซาเบธได้พบเจอกับสารชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถเปลี่ยนให้เธอกลายเป็นคนที่สาวขึ้น สวยขึ้น และเซ็กซี่มากขึ้นได้ครับ ก่อนที่ยาชนิดนี้มันจะส่งผลข้างเคียงในแบบที่เธอเนี่ยไม่พร้อมจะรับมือครับ ภาพยนตร์เรื่อง The Substance ได้กลายมาเป็นที่จับจ้องของคอหนังในทันที หลังจากที่ตัวหนังเนี่ยได้คว้ารางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม จากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานมาครองได้สำเร็จครับ แต่โดยส่วนตัวแล้ว ผมรู้สึกสนใจภาพยนตร์จากคอนเซปต์ของมันมากกว่า เพราะจากเนื้อเรื่องย่อของตัวหนังเนี่ยก็พอจะคาดเดาได้นะครับว่า เนื้อหาใจความของมันจะพุ่งเป้าสำรวจเรื่อง Beauty Standard อย่างตรงไปตรงมาแน่นอนครับโดยเฉพาะกับความสวยงามบนเรือนร่างของผู้หญิงที่ค่อยๆเสื่อมลงตามอายุที่มากขึ้น พร้อมกับหยิบเอาประเด็นดังกล่าว มาถ่ายทอดผ่านรสชาติแบบ body horror หรือความสยองขวัญทางร่างกายครับ นอกจากนี้สื่อหลายสำนักยังยกให้ The Substance เป็นการคืนฟอร์มของนักแสดงนำอย่าง demi moore อีกด้วย ซึ่งจะว่าไปแล้ว เงื่อนไขด้านอายุ รวมไปถึงความโด่งดังที่มันลดถอยลงตามกาลเวลาของเธอมันก็สอดรับกับเนื้อหาของภาพยนตร์ได้อย่างพอดิบพอดีมากๆครับ หลังจากภาพยนตร์ดำเนินเรื่องไปได้เพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น ผมก็รู้ได้ทันทีครับว่า ผมจะต้องชอบภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างแน่นอนครับ โดยเฉพาะกับการเปิดเรื่องด้วยพื้นถนน Hollywood Walk of Fame ตั้งแต่วันแรกที่ชื่อของอลิซาเบธนั้น ได้ถูกจารึกลงบนถนนคนดังแห่งนี้ครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็เป็นวันที่ทุกคนต่างก็แซ่ซ้องไปกับความสำเร็จของเธอ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปดาวที่เคยจรัสแสงกลับเป็นเพียงพื้นที่แตกร้าว ผู้คนต่างก็เดินผ่านไปผ่านมาอย่างไม่แยแส หรือกระทั่งเหยียบย่ำบนชื่อของเธออย่างไม่ใยดีครับ เพียงแค่เวลาสั้นๆ และก็ไม่ได้เห็นแม้แต่สีหน้าของตัวละครเลย แต่ตัวหนังกลับสามารถนำเสนอความรู้สึกของผู้ที่เคยอยู่บนจุดสูงสุด และกำลังทุกข์ระทมกับความรุ่งโรจน์ที่ผ่านพ้นไปแล้วได้อย่างคมคายมากๆครับ ก่อนที่ตัวหนังจะเดินหน้าสำรวจตัวละคร ที่พยายามจะปีนป่ายเอาชนะสัจธรรมของสังขาร เพื่อจะทวงคืนชื่อเสียง และการได้รับการยอมรับจากรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเธอเองครับ ซึ่งทันทีที่ตัวละครตัดสินใจใช้สารอมฤตเพื่อจะทำคลอดอีกร่างหนึ่งของตัวเองที่ทั้งสาวกว่า สวยกว่า เซ็กซี่กว่า หรือพูดง่ายๆ อีกหนึ่งชีวิตที่ถือกำเนิดขึ้นมาจากสารอมฤตมันคือตัวเธอเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่านั่นเองครับ เมื่อนั้นผู้ชมจึงรับรู้ได้ทันทีครับว่าหายนะกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า โดยตัวหนังได้ทำการสร้างเงื่อนไขอย่างเรียบง่ายขึ้นมาเพียงแค่หนึ่งข้อเท่านั้นครับ นั่นคือการสลับร่างกันระหว่างร่างเก่ากับร่างใหม่ ภายในช่วงเวลา เจ็ด วันอยู่เสมอครับ หากฝ่าฝืนกฎนี้ มันก็จะนำมาซึ่งผลร้ายของทั้งสองร่าง แต่จากเงื่อนไขง่ายๆเพียงข้อเดียว มันกลับเป็นเงื่อนไขที่ท้าทายต่อกิเลสของตัวละคร จนกระทั่งพวกเขาต่างก็ถลำลึก และตัดสินใจทำในสิ่งที่มันไม่ควรทำ ซึ่งจากจุดนี้ ตัวหนังค่อยๆไต่ระดับความบ้าคลั่งขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับทำให้ผู้ชมต้องมนต์สะกดไปกับความเซ็กซี่ และก็ตะลึงพึงเพลิดไปกับความสยองขวัญ ที่มันกัดกร่อนบ่อนทำลายความเป็นมนุษย์ของตัวละครลงจนหมดสิ้นครับ อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับว่า ภาพยนตร์เลือกใช้เทคนิคความ body horror เป็นอาวุธเด็ดในการเล่าเรื่องครับ เมื่อความหลงไหลในความสมบูรณ์แบบของร่างกายได้เปลี่ยนเป็นหายนะ ความสวยสะพรั่งของซู ร่างใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้นจากสารอมฤตได้แลกมากับความทรุดโทรมทางร่างกายของร่างต้นกำเนิดอย่างอลิซาเบธ ผู้ชมจึงได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของตัวละครในแทบจะทุกรายละเอียดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณที่เหี่ยวย่นอย่างรวดเร็ว กล้ามเนื้อที่อ่อนแรงลงอย่างชัดเจน กระดูกที่เบี้ยวจนผิดรูป และรูปพรรณสันฐานของตัวละครที่แทบจะไม่เหลือเค้าเดิมของตัวเองอีกต่อไปครับ ซึ่งตัวหนังก็ได้สะท้อนความน่าหวาดกลัวของการแก่ชรา อันเป็นการผลักให้ตัวละครนั้นหลุดออกจาก Beauty Standard ซึ่งเป็นสิ่งที่สังคมตั้งขึ้นได้อย่างน่าสะเทือนอารมณ์ครับ แต่ความ body horror ของภาพยนตร์มันไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้นครับ หากแต่มันทะยานออกไปไกลยิ่งกว่านั้น ด้วยการเสิร์ฟความโหดเลือดสาดให้กับผู้ชมแบบไม่ทันตั้งตัว เหตุผลที่ผมต้องพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่า ผมเชื่อว่าไม่ใช่ผู้ชมทุกคนที่พร้อมจะรับมือกับสิ่งที่จะได้เห็นอย่างแน่นอนครับ เนื่องจากสิ่งที่ตัวหนังพาตัวเองไปนั้น มันอัดแน่นไปด้วยความช้ำเลือดช้ำหนอง น่าสะอิดสะเอียน และก็น่าหดหู่ใจเป็นอย่างยิ่งครับ ถึงขนาดที่รอบสื่อมวลชนเนี่ยต้องมีการแจกยาดมกันหน้าโรงภาพยนตร์เลยทีเดียวครับ แต่ถึงกระนั้นผมก็คิดว่าตัวหนังยังมีการออมมืออยู่บ้างเหมือนกันนะครับ โดยการขยับตัวเองออกจากความ realistic ที่เน้นความสมจริง ไปสู่ความ surreal ที่ดูเหนือจริงในช่วงเวลาดังกล่าวครับ ทำให้รสชาติทางการรับชม มันได้ถูกลดทอนความคลื่นไส้วิงเวียนลงไปได้บ้าง ทุกอย่างเนี่ยถูกถ่ายทอดผ่านงาน production ที่ยอดเยี่ยมครับ โดยเฉพาะด้านงาน practical effect ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของเรื่องเลยนะครับ รวมถึงงานด้านภาพที่เลือกจะใช้ช็อต Extreme Close Up เพื่อจะถ่ายทอดความอัปลักษณ์ของสิ่งที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอครับ รวมไปถึงการใช้เสียงประกอบของสิ่งต่างๆ ให้มันฟังดูชัดเกินจริง เช่น เสียงของการเคี้ยวอาหารอย่างเอร็ดอร่อย เพื่อสร้างทั้งความกระอักกระอ่วน และความผะอืดผะอมให้กับผู้ชมครับ ก่อนที่เมื่อถึงจุดหนึ่ง ตัวหนังจะเลือกละทิ้งตรรกะและก็เหตุผลที่ตัวเองเนี่ยยึดถือมาตลอดทั้งเรื่องครับ แม้ว่าโดยส่วนตัวแล้วมันจะสร้างความกังวลให้กับผม และกลัวว่าตัวหนังจะทำลายในสิ่งที่ตัวเองเป็นมาตลอดทั้งเรื่อง ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในมุมหนึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันกลับเป็นการเปิดประตูให้กับตัวหนัง ได้ก้าวออกไปสู่ความสติแตกเกินกว่าที่ผู้ชมเนี่ยจะคาดเดาได้ครับ องก์สุดท้ายของตัวหนัง มันจึงเต็มไปด้วยความหนักมือของผู้สร้าง ซึ่งมันทั้งบ้าบอ อเนจอนาถ วิปริต บิดเบี้ยว คลุ้มคลั่ง โกลาหล และกลายเป็นมหกรรมความโชกเลือดที่ละสายตาไม่ได้ครับ พลังของฉากไคลแม็กซ์อันบ้าดีเดือด ได้ถูกอัดฉีดด้วยความยอดเยี่ยมของการแสดงของนักแสดงนำทั้งสองคนครับ demi moore นั้นได้พบเจอกับบทบาทที่เหมาะสมกับเธอเป็นอย่างยิ่ง ด้วยความเป็นไอคอนของความสวยในยุคสมัยที่เธอรุ่งโรจน์ และก็ได้ร่วงหล่นจากจุดสูงสุด ตามอายุที่เพิ่มมากขึ้นไม่ต่างจากตัวละครเลยครับ โดยการแสดงของเธอนั้นสามารถถ่ายทอดความเจ็บปวดของตัวละคร และความทรมานจากสังขารที่ร่วงโรยได้อย่างน่าประทับใจครับ ขณะที่ Margaret Qualley เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเปล่งประกายในทุกวินาทีที่ปรากฏตัวนะครับ เธอสามารถบริหารเสน่ห์และก็ใช้ความเซ็กซี่ของตัวเองได้อย่างแพรวๆมากๆครับ แต่เมื่อถึงคราวที่ต้องสติหลุด เธอก็สามารถเติมเต็มความดุเดือดเลือดพล่านให้กับตัวหนังได้อย่างไม่ขัดเขินเช่นกันครับ สุดท้ายนี้ผมขอนิยาม The Substance ว่าเป็นงานศิลปะแห่งความวิปลาสโดยแท้จริงครับ ตัวหนังพุ่งเป้าสำรวจประเด็นเรื่อง Beauty Standard และความโหดร้ายของอุตสาหกรรมบันเทิง ด้วยท่าทีที่มันท้าทายขนบ แตกต่าง และก็ถึงพริกถึงขิงมากๆครับ โดยนอกจากแก่นสารที่แข็งแรงแล้ว ตัวหนังยังมีงาน practical effect ที่ยอดเยี่ยม และการแสดงที่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอย่างล้นทะลักเลยนะครับนำมาซึ่งองก์สุดท้ายของตัวหนัง ที่มันบ้าระห่ำและก็เดือดดาลจนประหลอดแตก แม้มันจะอัดแน่นด้วยประเด็นที่ชวนถกเถียงอย่างเผ็ดร้อน แต่ตัวหนังกลับสามารถมอบความบันเทิงอย่างสุดขอบให้กับผู้ชมได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ ซึ่งมันนับเป็นการผสมผสานที่ลงตัว และเป็นอะไรที่ไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อยๆ หากใครที่ไม่กลัวเลือด หรือชื่นชอบความสยองขวัญแบบ body horror แล้ว ผมคงไม่มีอะไรจะพูดนอกจากชวนให้ทุกท่านเนี่ยไปพิสูจน์ความเฮี้ยนของมันด้วยตาของตัวเองในโรงภาพยนตร์ครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง The Substance ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ Beauty Standard ไม่ควรถูกใช้เป็นเกณฑ์วัดคุณค่าของมนุษย์ ภาพยนตร์เรื่อง The Substance ได้พาผู้ชมไปสำรวจความทุกข์ระทมของการแก่ชรา และก็มุมมองที่อุตสาหกรรมบันเทิงนั้น มีต่อมาตรฐานความงามของสังคมครับ โดยตัวหนังบอกเล่าประเด็นเหล่านั้น ผ่านตัวละครนำอย่างอลิซาเบธ อดีตนักแสดงหญิงชื่อดัง ที่หลงไหลอยู่กับแสงสีและก็ชื่อเสียงในวันวานของตัวเธอเองครับ โดยอายุที่มากขึ้นทำให้เธอถูกขับออกจากสปอตไลท์ของผู้ชมอย่างช้าๆ งานสุดท้ายที่หล่อเลี้ยงคุณค่าของเธอ คือการเป็นพิธีกรรายการออกกำลังกาย ซึ่งเป็นรายการเรตติ้งต่ำที่ออกอากาศในเวลาที่ไม่มีใครดูครับ และทันทีที่เธออายุครบ ห้าสิบ ปี อลิซาเบธก็ถูกไล่ออกจากรายการอย่างไม่ทันตั้งตัวครับ ชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับอลิซาเบธนั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักแสดงในวงการบันเทิงอย่างแพร่หลายครับ นักแสดงหลายต่อหลายคนเนี่ยถูกผลักดัน รวมไปถึงขูดรีดผลประโยชน์จากรูปร่างหน้าตาของพวกเขา แต่เมื่อความสมบูรณ์แบบตามมาตรฐานที่สังคมตั้งเอาไว้เนี่ยมันเสื่อมถอยลง พวกเขาก็มักจะถูกลดทอนคุณค่าและก็ถูกลิดรอนโอกาส จนกลายเป็นความเจ็บปวดทรมาน ที่มันกัดกร่อนแล้วก็ทุบทำลายคุณค่าที่อยู่ภายใน จากสังขารที่หย่อนคล้อยตามธรรมชาติของตัวพวกเขาเองครับ ในมุมหนึ่งการฉีดสารเคมีบางอย่างเข้าสู่ร่างกาย เพื่อจะต่อต้านสัจธรรมของสังขารที่กำลังจะเสื่อมถอย มันก็คล้ายกับการเข้าคลินิกเสริมความงาม และการทำศัลยกรรมอยู่ในทีเหมือนกันนะครับ หากแต่ตัวหนังได้นำเอาแนวคิดดังกล่าว มาขยายความให้มันใหญ่โต และก็เอื้อต่อการตั้งคำถามเชิงปรัชญาได้อย่างเปิดกว้างครับ เช่น เราจะยอมเจ็บตัวและก็เสี่ยงชีวิตได้มากแค่ไหน เพื่อให้ได้มาซึ่งความสมบูรณ์แบบ รูปโฉมที่สวยงามขึ้น จะเปลี่ยนให้เรากลายเป็นคนอื่นไหม ตัวตนที่แท้จริงของเรายึดโยงอยู่กับอะไร และคุณค่าที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์นั้น มันวัดค่ากันที่ตรงไหนกันแน่ครับ ซึ่งสิ่งที่บีบคั้นให้ตัวละครเนี่ยเลือกจะทำอะไรที่มันเต็มไปด้วยคำถามเหล่านั้น มันก็คือ Beauty Standard ที่เลือกจะตัดสินคุณค่าของอลิซาเบธจากความสวยความงามภายนอกของเธอนั่นเองครับ การเคยเป็นที่หนึ่งและต้องทำใจยอมรับความจริงที่ว่าอลิซาเบธได้ผ่านวันเวลาที่ดีที่สุดของตัวเองไปแล้ว มันคือความจริงที่เธอเนี่ยไม่สามารถโอบรับมันเอาไว้ได้ครับ และเธอก็ยอมแม้กระทั่งการได้เห็นเศษเสี้ยวหนึ่งของตัวเธอเอง ได้รับความนิยมและก็เป็นที่รักของผู้คนอีกครั้ง แต่ในอีกมุมหนึ่งการไม่ยอมรับในการเสื่อมสังขารของอลิซาเบธมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากภายในของเธอเพียงอย่างเดียวนะครับแต่มันยังรวมถึงความคิดเห็นและการตัดสินของสังคมที่ค่อยๆตีวงโอบล้อมเธอในระยะที่มันประชิดมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งริ้วรอยของความไม่สมบูรณ์แบบปรากฏชัดขึ้นเท่าไหร่แรงกดดันมันก็ยิ่งถาโถมมาหาเธอมากขึ้นเท่านั้นครับในทางกลับกันตัวหนังได้บอกอย่างชัดเจนนะครับว่าอลิซาเบธนั้นเป็นนักแสดงมากฝีมือที่เคยคว้ารางวัลออสการ์มาครองแล้วด้วยซ้ำไปครับแต่เหตุผลที่เธอไม่มีทั้งพื้นที่และก็บทบาทที่เหมาะสมเพราะอุตสาหกรรมฮอลลีวูดนั้นมองว่าเธอเนี่ยไม่ได้สวยเหมือนเดิมแล้วนั่นเองครับ แต่ในขณะเดียวกันเราก็พูดได้นะครับว่าอลิซาเบธเองเนี่ยก็ไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเองด้วยเหมือนกันครับโดยเฉพาะกับการนำเอารูปลักษณ์ของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่สมบูรณ์แบบมากกว่าแม้ว่าความสมบูรณ์แบบเหล่านั้นเนี่ยมันจะมาจากการปั้นแต่งด้วยปัจจัยภายนอกก็ตามครับความวางไม่ลงจากแรงกดดันของอลิซาเบธทำให้เธอละเลยช่วงเวลาที่ดีที่สุดอย่างการได้มีลมหายใจอยู่กับปัจจุบันหรือกระทั่งการออกเดทกับผู้ชายสักคนที่ยังมองว่าเธอสวยสำหรับเขาไม่เปลี่ยนแปลงครับภาพยนตร์แสดงให้เห็นว่าอลิซาเบธเนี่ยมีโอกาสที่จะหยุดความวิปลาสที่เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแต่ก็เป็นความอาลัยอาวรณ์ต่ออดีตอันรุ่งโรจน์ของตัวเธอเองครับที่บังคับไม่ให้เธอเนี่ยทำในสิ่งที่ถูกต้องสุดท้ายนี้จึงกล่าวได้นะครับว่าอลิซาเบธนั้นพ่ายแพ้ต่อการตัดสินของผู้อื่นโดยสมบูรณ์ครับซึ่งเกณฑ์ที่เธอถูกตัดสินก็คือ Beauty Standard ที่สังคมนั้นอุปโลกขึ้นจนกลายมาเป็นค่านิยมเพื่อจะใช้กำหนดความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีอยู่จริงนั่นเอง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน Youtube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ